สวัสดีครับ พรุ่งนี้เลยครับวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนกับการแข่งขัน MotoGP ที่ฆเรซประเทศสเปนนั่นเองนะครับ ทางด้านของ Marc Marquez เองเขาบอกว่าณตอนนี้ปรับเปลี่ยนสไตล์การขับขี่ไปได้มากเลย และตอนนี้ก็เหมือนกับว่าตัวเองจะเป็นหนึ่งเดียวกับรถ Ducati ไปแล้วนะฮะ หลังจากการฝึกทดสอบหลังจากการฝึกซ้อมที่ฆเรซนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับที่ผ่านมาทางด้านของ Marc Marquez เขาบอกว่าตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการปรับตัวในการปรับเปลี่ยนมาใช้ Ducati มาร์คเขาบอกว่าข้อดีก็คือเราสามารถหยุดแล้วก็พูดถึงการปรับตัวได้ แล้วก็การดัดแปลงนี้ได้เสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มาร์คบอกว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็ปรับตัวเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับรถมอเตอร์ไซค์แล้ว ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็แสดงให้เห็นแล้วนะในวันที่มีการฝึกซ้อมแล้วก็จับเวลา qualify ในวันศุกร์ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเร็วที่สุด แต่นะครับมันก็เป็นเรื่องจริงนะที่ทุกการแข่งขันเนี่ยก็มีปัญหาอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ต้องมาลองดูว่าเราจะทำได้หรือไม่ ซึ่งในครั้งต่อไปเนี่ยเราอาจจะบรรลุผลนะครับขึ้นโพเดียมก็เป็นไปได้และนั่นก็เป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดในการแข่งขันครั้งต่อไป มาร์คเองนะครับเขาก็พูดในเรื่องของการปรับสไตล์การขับขี่จาก Honda เนี่ยมาเป็น Ducati ซึ่งเขาก็ยอมรับว่ามันเป็นไปไม่ได้นะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ซึ่งมาร์คเขาบอกว่าสไตล์การขับขี่ของเขาเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อ Honda แต่ตอนนี้ตัวเขาเองก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับ Ducati ซึ่งมาร์คเขาบอกว่าในการปรับเปลี่ยนสไตล์การขับขี่ของเขาเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงเร็วในทันที แล้วก็สามารถเร็วได้สม่ำเสมอ แต่ในการปรับตัวของเขาก็มีบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนสไตล์การขับขี่ของเขาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมากับ Honda มาร์คเองก็พูดถึงการแข่งขันเมื่อสนามที่แล้วนะครับที่อเมริกา GP ซึ่งเขาก็พูดถึงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับในการชนของเขา ซึ่งก็มีปัญหาในเรื่องของเบรกหน้า แต่ณตอนนี้ครับในการแข่งขันที่ฆเรซที่จะมาถึงในวันอาทิตย์นี้เขาบอกว่าทางทีมงานของตัวเขาเองเนี่ยก็ได้เปลี่ยนคันเบรกที่เขาใช้อยู่ให้ใหม่ แล้วก็ปรับการตั้งค่าเบรกเพื่อพยายามแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งตอนนี้มาร์คเขาบอกว่าเปลี่ยนคันเบรกแล้ว และตอนนี้ก็เปลี่ยนบางอย่างในสเปคภายในเบรกด้วย และทางทีมงาน Ducati เนี่ยก็ทำงานร่วมกันอย่างหนัก ซึ่งเมื่อมีการเปลี่ยนคันโยกเบรกแล้วนะครับ มาร์คเขาบอกว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันดีกว่านิดหน่อย และตัวเขาเองเนี่ยก็กลับมาใช้คันโยกที่เขาเคยใช้ในตลอดอาชีพการงาน ซึ่งมาร์คเขาก็หมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยเริ่มใช้คันโยกอีกครั้งเมื่อปีที่แล้ว เพราะรู้สึกว่าตัวเขาเองมีปัญหาในการปั๊มแขน มาร์คบอกว่ามันก็ดีขึ้นนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา เพราะว่าคันโยกนั้นน่ะคุณจะรู้สึกถึงปัญหาน้อยลง แต่ปัญหามันก็ยังคงอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม ในขณะที่ค่ายญี่ปุ่นใน MotoGP ปี 2024 ฤดูกาลนี้นะครับอย่าง Honda ยังดูแบบลูกผีลูกคนอยู่ ส่วนทางด้าน Yamaha นะครับก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าทีม Yamaha ใน MotoGP อย่างลินจาวิสนะครับเขาบอกว่าจะมีรถใหม่มาให้กวาตาลาโลและอเล็กลินส์เนี่ยได้ทดสอบกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ และเขาคนนี้ฟาบิโอกวาตาลาโลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์เหมือนจะอยากไปอยู่ทีมอื่น แต่ด้วยนะครับเงินปันผลกำไร 12 ล้านยูโรซึ่งอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้กวาตาลาโลนั้นอยู่กับยามาฮ่าต่อไปและก็ถูกยามาฮ่าจับเซ็นสัญญาต่อไปถึงปี 2026 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยกันครับ win-win กันทั้งสองฝ่าย ส่วนหัวหน้าทีมยามาฮ่าใน MotoGP อย่างลินจาวิสนะครับเขาบอกว่ามีข่าวดีมาให้นักแข่งทั้งสองคนอย่างกวาตาลาโลและอเล็กลินส์นะครับเขาบอกว่าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับจะมีรถใหม่มาให้ทั้งคู่เนี่ยได้ทดสอบกัน ซึ่งจะทำการทดสอบหลังจากจบการแข่งขันที่เคเรสประเทศสเปนนะครับซึ่งในการแข่งขันที่เซเรสประเทศสเปนเนี่ยมีการแข่งขันอาทิตย์นี้แล้วนะครับวันที่ 28 เมษายนนี้อย่าลืมดูกันนะ และมันก็มีแหล่งข่าวมานะครับว่าทางด้าน Yamaha เนี่ยจะทดสอบรถใหม่เนี่ยและรถใหม่เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ด้วยมีแชสซีใหม่และก็สวิงอาร์มใหม่ส่วนในเรื่องของ Aerodynamic เนี่ยก็มีบางอย่างนะที่เปลี่ยนไปในการทดสอบซึ่งจะทำการทดสอบในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คืออาทิตย์หน้านั่นเอง ซึ่งรถใหม่ที่ทั้งกวาตาลาโลและอเล็กซินจะได้ทดสอบเนี่ยมีคนทดสอบไปแล้วนะครับนั่นก็คือคาลคัสโลนั่นเองนักขี่ทดสอบนะครับและก็นักพัฒนาซึ่งคาลคัสโลได้ทำการทดสอบส่วนตัวไปแล้วที่บาร์เซโลนา และในการทดสอบครั้งนั้นนะครับก็เหมือนฟ้าฝนกลั่นแกล้งเลยทีเดียวนะฮะมันเป็นการทดสอบที่ไม่ดีเลยซึ่งมันมีสภาพอากาศที่เลวร้ายนะครับแล้วก็มีฝนตกอยู่หลายวันทำให้สนามของพื้น track เนี่ยเหมือนจะย่ำแย่และในระหว่างการทดสอบที่บาร์เซโลนาฝนเนี่ยที่มันตกมาอย่างหนักนะครับมันก็ทำให้ทางยามาฮ่าเนี่ยรีบเร่งและก็ทดสอบอย่างรวดเร็วในสนามแรกนะครับซึ่งในการทดสอบนี้ก็ถือว่าได้ผลไม่เต็มร้อยนะเพราะว่ามีทั้งอุปสรรคในเรื่องของฝนตกแล้วก็ต้องรีบเร่งด้วย แล้วก็มีข่าวออกมานะครับว่า ในระหว่างวันจันทร์ที่จะถึงการทดสอบเนี่ยเครื่องยนต์นั้นจะถูกทดสอบด้วยต้นแบบสเปค A ในปัจจุบันเพื่อที่จะดูว่าไอ้เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้มันมีการปรับปรุงที่ชัดเจนหรือไม่ก่อนที่จะมีการอัปเดตส่วนที่เหลือต่างๆตามมานะครับ เพื่อเปรียบเทียบและทำความเข้าใจว่าชิ้นส่วนอันไหนไม่มีประโยชน์และอันไหนที่มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ นี่ก็เป็นข่าวจากทางด้านของ Yamaha ใน MotoGP นะครับก็แน่นอนครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้อาทิตย์หน้าครับจะมีการทดสอบรถใหม่นะฮะสำหรับฟาบิโอ กัวตาราโรและอเล็กลินส์หลังจากจบการแข่งขันที่เคเรสประเทศสเปนในวันที่ 28 เมษายนนี้แล้วนะครับ อย่าลืมดูกันนะสำหรับ MotoGP เฆเรซประเทศสเปนนะครับ ต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยการแข่งขัน MotoGP อันนี้คือความรู้สึกของผมนะ มันค่อนข้างที่จะขาดสีสันแล้วก็ความมีคลาสมีระดับไปนิดนึง มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนจำได้เลยตอนนั้นที่ว่าอังเดรโดวิซิโอโซยังแข่งอยู่นะครับ ซึ่งณตอนนั้นน่ะ Marc Marquez นี่ก็โอ้โห ฮอตฮิตเหลือเกิน แรงมาก เสียบทุกโค้ง ไม่ว่าจะเป็นโค้งซ้ายโค้งขวาเสียบได้หมดนะฮะ แล้วก็2คนนี้ระหว่างอังเดรโดวิซิโอโซกับ Marc Marquez เนี่ยไขว้กันตลอดเลยนะตอนนั้นนะครับ ซึ่งในทางตรงอ่ะจำได้ว่า Ducati นั้นแรงกว่า แต่ในการเข้าโค้งเนี่ย Honda มักจะกิน ซึ่งในตอนนั้นน่ะในการแข่งขันน่ะมักจะแบบโดวินำมาเกตตามมาเกตนำโดวิตามผลัดกันอยู่แบบนี้หลายๆสนามเลยนะครับ แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันด้วยระหว่างรถมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะตอนนั้นมันดูแบบมีคลาสมีระดับดี ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดใครนำแล้วเนี่ยคือแบบเหมือนจะนำโด่งหายไปเลยอ่ะมันขาดมนต์เสน่ห์แล้วก็ความสนุกมานิดนึง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยณตอนนี้ค่ายญี่ปุ่นทั้งสองค่ายไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าและ Honda เนี่ย ไม่สามารถที่จะสู้กับค่ายยุโรปได้เลยนะครับ อย่าง Ducati เองเนี่ยญี่ปุ่นไม่สามารถสู้ได้เลย สมรรถนะรถนี่ยังเทียบไม่ได้เลยนะณตอนนี้ รวมไปถึงในตอนนี้เขาก็พึ่งพาพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของแอโรไดนามิกด้วย มันก็ขาดเสน่ห์ไปแบบนิดนึงนะในสายตาที่ผมมอง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยผมว่านักแข่งแต่ละคนเนี่ยใช้ฝีมือจริงๆเลยในการแข่งขัน มันก็ดูเป็นมนต์เสน่ห์นะครับณตอนนั้น ก็อย่าลืมดูกันนะครับ วันอาทิตย์นี้ 28 เมษายนนะในการแข่งขัน MotoGP ที่เคเรสประเทศสเปน